Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling.
นับตั้งแต่การก่อตั้งของ NASA ในปี 1958 นักบินอวกาศได้ลงจอดบนดวงจันทร์ จอดยานสำรวจที่ควบคุมด้วยหุ่นยนต์บนดาวอังคาร และค้นพบดาวเคราะห์นอกระบบจำนวนหลายพันดวงที่โคจรรอบดาวฤกษ์นอกระบบสุริยะ นักวิทยาศาสตร์ยังสามารถสำรวจพื้นที่ที่มองไม่เห็นถึง 95% บนอวกาศได้ ซึ่งประกอบไปด้วยพลังงานมืด สสารมืด และรังสีมืด ขนาดของจักรวาลนั้นยากที่จะเข้าใจ และมันขยายตัวได้เร็วกว่าที่นักวิทยาศาสตร์คิดไว้ในตอนแรก แม้ว่ามนุษย์จะไม่มีวันทำแผนที่พื้นที่ทั้งหมดบนอวกาศได้ แต่ก็ไม่ได้หยุดพวกเขาจากการสำรวจอวกาศได้เลย ซุปเปอร์เอิร์ธ ดาวเคราะห์นอกระบบที่มีมวลเกือบ 3 เท่าของโลกถูกค้นพบในปี 2017 โดยอาจารย์ซัวเรส มัสคาราโย และทีมงานของเธอด้วยเครื่องสเปกโตรกราฟ HARPS-N บนกล้องโทรทัศน์แห่งชาติกาลิเลโอนอกชายฝั่งสเปน ซุปเปอร์เอิร์ธนี้อยู่ห่างออกไป 21 ปีแสง และโคจรรอบดาวแคระเอ็ม นักวิทยาศาสตร์มองว่าดาวเคราะห์ประเภทเดียวกันนี้มีความเป็นไปได้ที่จะพบสิ่งมีชีวิตบนดาวเคราะห์ดวงนั้น ค้นพบภูเขาไฟน้ำแข็งบนดาวเคราะห์แคระ ในภารกิจยานอวกาศดอนของนาซาในปี 2015 ได้ค้นพบภูเขาคล้ายภูเขาไฟน้ำแข็งใกล้กับเส้นศูนย์สูตรของดาวเคราะห์แคระCeres ซึ่งเป็นภูเขาไฟที่ใหญ่ที่สุดบนดาวเคราะห์ นาซารายงานว่าภูเขาที่ชื่ออาฮูนามอนส์นั้นก่อตัวเป็น cryovolcano ที่ปล่อยน้ำเค็มที่เยือกเย็นและบางครั้งผสมกับโคลนแทนที่จะเป็นหินหลอมเหลวเช่นภูเขาไฟบนโลกนั่นเอง การค้นพบดาวเคราะห์ที่น่าจะอาศัยอยู่ได้ ในปี 2017 ดาวเคราะห์นอกระบบที่มีขนาดเท่าโลก Ross 128b ถูกค้นพบโดยชาเวียร์ บอนฟิลด์แห่งสถาบันดาวเคราะห์และฟิสิกส์ดาราศาสตร์แห่งเกรอนอฟในฝรั่งเศส นี่อาจเป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้ระบบสุริยะของเรามากที่สุด ซึ่งเราอาจอาศัยอยู่ได้นั่นเอง ค้นพบหุบเขาที่เต็มไปด้วยของเหลวบนไททันในปี 2013 ยานอวกาศแคสซินีของนาซาพบหุบเขาลึกกว้างประมาณครึ่งไมล์บนไททันของดวงจันทร์ของดาวเสาร์ การก่อตัวคล้ายแกรนด์แคนยอนเหล่านี้เต็มไปด้วยไฮโดรคาร์บอนเหลวที่เป็นครั้งแรกที่นักวิจัยพบหลักฐานของช่องหินที่เต็มไปด้วยของเหลวและหุบเขาบนไททันนั่นเอง การค้นพบหลุมดำมวลมหาศาล กล้องโทรทัศน์รังสีเอ็กซ์ซอนดาของนาซาเพิ่งค้นพบหลุมดำมวลมหาศาลที่ใหญ่กว่าที่คิดไว้ในตอนแรกถึง 10 เท่า และเติบโตเร็วกว่าดาวฤกษ์ในกาแล็กซีที่มันอาศัยอยู่ การค้นพบเป็นผลงานของนักดาราศาสตร์ฟิสิกส์ที่มหาวิทยาลัยมอนทรีออลและสถาบันวิทยาศาสตร์อวกาศในสเปน ซึ่งทีมงานได้ทำการศึกษาณกาแล็กซีหมายเลข 72 อยู่ ซึ่งกาแล็กซีนี้มีหลุมดำมวลมหาศาลอยู่ตรงกลางกาแล็กซีพอดี การค้นพบการชนกันของดาวนิวตรอน ในปี 2017 นักวิทยาศาสตร์สามารถจับภาพดาวนิวตรอน2ดวงที่ชนกันไว้ได้ เมื่อดาวฤกษ์หมดพลังงานมันจะยุบตัวลงในตัวมันเอง ส่งผลให้เกิดดาวนิวตรอนหรือหลุมดำ การค้นพบนี้เปิดเผยว่าแรงกระแทกที่มีพลังงานมหาศาลเหล่านี้ ไม่เพียงแต่จะสร้างคลื่นแรงโน้มถ่วงที่ก่อให้เกิดระลอกคลื่นในกาลอวกาศเท่านั้น แต่ยังส่งผลให้เกิดธาตุมวลหนักอื่นอีกได้เช่น ทองและแพลตินัม เคยมีสึนามิบนดาวอังคารงานวิจัยที่ได้รับทุนสนับสนุนจาก NASA ในปี 2016 มีความเป็นไปได้ที่จะเคยเกิดคลื่นยักษ์สึนามิในทะเลบนดาวอังคาร ภายหลังถูกอุกกาบาตขนาดใหญ่พุ่งชนเมื่อ 3,000 ล้านปีก่อน โดยการค้นพบดังกล่าวช่วยเสริมให้ทฤษฎีในอดีตที่เชื่อว่าดาวอังคารเคยมีน้ำในปริมาณมาก กลับมามีความน่าเป็นไปได้อีกครั้งหนึ่ง การค้นพบดาวหางพ่นแอลกอฮอล์ในปี 2015 ทีมนักวิทยาศาสตร์ที่นำโดยนิโคลัส บีเวอร์ จากห้องหอดูดาวปารีสในฝรั่งเศส รายงานว่าดาวหางเลิฟจอยได้ทิ้งร่องรอยเอทิลแอลกอฮอล์ไปตลอดทาง ซึ่งเป็นสิ่งเดียวกันกับที่พบในเหล้า โดยดาวหางดวงนี้จะพ่นแอลกอฮอล์ออกมาในอัตราวิละ 500 ขวดเหล้าไวน์ ทีมวิจัยพบหลักฐานของโมเลกุลอินทรีย์อีก 21 โมเลกุลการค้นหาสารอินทรีย์ในดาวหางสนับสนุนทฤษฎีที่ว่าวัตถุบนท้องฟ้าเหล่านี้อาจมีองค์ประกอบที่สร้างชีวิตได้ รังสีไมโครเวฟพื้นหลังของเอกภพ จากทฤษฎีบิ๊กแบงที่ก่อให้เกิดจักรวาลเมื่อ 13,000 ล้านปีก่อน รังสีไมโครเวฟพื้นหลังของจักรวาล CMB เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ารูปแบบหนึ่งที่แพร่อยู่ในเอกภพ ซึ่งมีอายุย้อนไปถึง 400,000 ปีหลังจากบิ๊กแบง การแผ่รังสีนี้เป็นสิ่งที่หลงเหลือจากเอกภพยุคแรกเริ่ม แสดงให้เห็นถึงความร้อนที่ทิ้งไว้เบื้องหลัง แม้ว่ารังสีนี้จะเย็นเกินไปที่ตามนุษย์จะมองเห็นได้ แต่ก็สามารถมองเห็นได้ในส่วนของไมโครเวฟสเปกตรัมแม่เหล็กไฟฟ้า CMB ในปี 2013 นักวิทยาศาสตร์ได้ใช้ดาวเทียมพลังค์ของอวกาศยุโรปในการวัดรังสีเพื่อให้ได้ภาพที่ดีที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ของการกำเนิดจักรวาลได้ มีความเป็นไปได้ของสิ่งมีชีวิตบนดวงจันทร์ของดาวพฤหัสบดี ในปี 2017 นักวิจัยรายงานหลักฐานการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลกบนดวงจันทร์ของยูโรปาที่เย็นเยือกของดาวพฤหัส ซึ่งมีความสมดุลของไฮโดรเจนและออกซิเจนคล้ายกับโลก การค้นพบนี้สนับสนุนความเป็นไปได้ที่ว่าดวงจันทร์ยูโรปาจะมีมหาสมุทรที่กลายเป็นน้ำแข็งลึกลงไป 10 ไมล์จากพื้นผิวดวงจันทร์ ซึ่งสามารถเป็นแหล่งที่อยู่ของสิ่งมีชีวิตต่างดาวได้ การค้นพบหลุมดำดูดดาว ในปี 2015 ทีมนักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบเส้นใยของวัสดุที่พันรอบหลุมดำมวลมหาศาลเป็นครั้งแรก โดยบ่งบอกว่าดาวฤกษ์ที่ติดกับแรงโน้มถ่วงของหลุมดำนี้ เพิ่งถูกทำลายโดยแรงดึงสปาเกตตีฟิเคชันหรือกระบวนการสปาเกตตีได้ปล่อยแสงที่สว่างกว่าแสงที่เปล่งออกมาทั้งหมดของทางช้างเผือกถึง 20 เท่า ทีมนักวิทยาศาสตร์จากสถาบันวิทยาศาสตร์ไวมันในอิสราเอล ตีพิมพ์บทความในปี 2016 อธิบายว่าการระเบิดไม่ใช่ซุปเปอร์โนวาอย่างที่คิดไว้แต่เดิม แต่เป็นดาวที่กำลังตายซึ่งถูกหลุมดำหมุนวนขนาดมหึมาดึงเข้ามา การค้นพบนี้แสดงให้เห็นว่าหลุมดำที่หมุนอยู่ในนั้นสามารถดึงวัตถุบนท้องฟ้าภายนอก วัตถุบนท้องน้ำออกมาได้ ต่างจากหลุมดำที่อยู่นิ่งที่สามารถส่งผลกระทบต่อดาวในภายในขอบฟ้าเหตุการณ์เท่านั้น ดวงอาทิตย์มีฝาแฝด การศึกษาที่ตีพิมพ์ในปี 2017 โดยนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนีย และหอดูดาวดาราศาสตร์ฟิสิกส์สมิธโซเนียนรายงานว่า ดาวฤกษ์ทุกดวงหรือเกือบทุกดวงเกิดขึ้นมาเป็นดาวคู่ แม้แต่ดาวที่ปัจจุบันเป็นดาวเดี่ยวก็เกิดมามีคู่ แต่เมื่อเวลาผ่านไปดาวทั้งคู่จะแยกออกจากกัน กลายเป็นดาวเดี่ยวเช่นดวงอาทิตย์ ซึ่งฝาแฝดของดวงอาทิตย์มีแนวโน้มว่าจะหายไปเมื่อหลายล้านปีก่อน ค้นพบดาวฤกษ์ที่เล็กที่สุด ในปี 2017 นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยแคมบริดจ์ในอังกฤษระบุว่า ดาวฤกษ์ดวงหนึ่งที่มีขนาดใหญ่กว่าดาวเสาร์เพียงเล็กน้อย หรือพูดง่ายๆก็คือมีขนาดเล็กกว่าดวงอาทิตย์ 12 เท่า ดาวฤกษ์ดวงนี้มีชื่อว่า EBLM J0555 57AB เป็นดาวฤกษ์ที่เล็กที่สุดที่เคยค้นพบ ซึ่งเป็นดาวคู่หรือดาวฝาแฝด โดยมีแฝดขนาดเล็กโคจรรอบๆรอบละ 8 วัน อยู่ห่างจากโลกประมาณ 600 ปีแสง และเย็นกว่าดาวฤกษ์นอกระบบอื่นๆอีกหลายดวง มีน้ำบนดวงจันทร์ นาซ่าค้นพบน้ำบนพื้นผิวดวงจันทร์ที่มีแสงแดดส่องถึง นักวิทยาศาสตร์พบหลักฐานที่แน่ชัดของน้ำแข็งบนขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้ของดวงจันทร์ในปี 2018 แต่การค้นพบใหม่นี้ยืนยันว่าการมีอยู่ของโมเลกุลน้ำซึ่งเป็น H2O เดียวกันกับที่เราคุ้นเคยอยู่บนโลก การค้นพบนี้เกิดขึ้นจากหอดูดาวโซเฟียของ NASA ซึ่งเป็นเครื่องบินเจ็ตไลเนอร์โบอิ้ง 747 SP ที่ได้รับการดัดแปลงพร้อมกล้องโทรทัศน์อันทรงพลัง การค้นพบหลุมดำมวลมหาศาล ในปี 2018 นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยแห่งชาติออสเตรเลียได้เปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับหลุมดำขนาดใหญ่ที่เติบโตอย่างรวดเร็ว เชื่อกันว่ามีอายุมากกว่า 12 พันล้านปี มีขนาดใหญ่กว่า 20 พันล้านดวง และเติบโตในอัตราที่ก่อนหน้านี้ถือว่าเป็นไปไม่ได้ การค้นพบนี้สามารถให้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับบิ๊กแบงได้มากขึ้น ค้นพบดาวเคราะห์มวลเท่าโลกแต่พื้นผิวเดือดกว่า 2,000 องศา ดาวเคราะห์เคปเลอร์ 78b ซึ่งถูกค้นพบโดยนักวิจัยของสถาบันเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์ได้ใช้กล้องโทรทรรศน์เคปเลอร์ในปี 2013 โดยโคจรรอบดาวของมันทุกๆ 8.5 ชั่วโมง ดาวเคราะห์อาจถูกปกคลุมด้วยหินหลอมเหลวเพราะอยู่ใกล้ดาวฤกษ์มากกว่าดาวพุธถึง 40 เท่า และมีพื้นผิวเดือดกว่า 2,000 องศาเซลเซียส การที่ดาวเคราะห์ก่อตัวขึ้นใกล้กับดาวฤกษ์ของมันมากขนาดนั้นยังเป็นเรื่องที่ลึกลับซับซ้อน ค้นพบจุดเย็นในอวกาศ Royal Astronomical Society วิเคราะห์จุดเย็นในอวกาศ ซึ่งสามารถมองเห็นได้จากการแผ่รังสีที่บิ๊กแบงทิ้งไว้ จุดดังกล่าวถูกค้นพบโดยดาวเทียม WMAP ของ NASA ในปี 2004 และได้รับการยืนยันโดยภารกิจพลังค์ของ ESA ในปี 2013 ค้นพบเหล็กและไทเทเนียมนอกระบบสุริยะ ในปี 2018 นักดาราศาสตร์ค้นพบธาตุเหล็กและไทเทเนียมในดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะเป็นครั้งแรก คือดาวเคราะห์เคล 9B มีอุณหภูมิสูงกว่าดาวฤกษ์ในระบบดาวของมันเอง อากาศร้อนแบบสบายๆแค่ 4,300 องศาเซลเซียสเท่านั้นเอง ดาวเคราะห์เคล 9b มีตำแหน่งอยู่บริเวณกลุ่มดาวหงส์ห่างจากโลก 650 ปีแสง มีขนาดใหญ่กว่าดาวพฤหัสบดี 2.8 เท่า แต่มีความหนาแน่นเพียงครึ่งหนึ่งของดาวพฤหัสบดี ซึ่งถูกค้นพบครั้งแรกโดยทีมที่นำโดยนักดาราศาสตร์สกอตต์ เกาตี้ จากมหาวิทยาลัยแห่งรัฐโอไฮโอ เป็นดาวเคราะห์นอกระบบที่ร้อนแรงที่สุด ค้นพบกาแล็กซี่ประหลาด ทีมนักวิทยาศาสตร์นานาชาติได้ทำแผนที่กาแล็กซี่ที่เติบโตอย่างรวดเร็ว และมีความเข้าใจน้อยชื่อว่า Cosmos Attack 1 หรือที่เรียกว่า Monster Galaxy เพื่อค้นหาว่ามันสร้างกลุ่มดาวได้เร็วกว่าทางช้างเผือก 1,000 เท่าได้อย่างไร ทีมงานที่นำโดยดร.เคนอิชิ ทาดากิ จากหอสังเกตการณ์ดาราศาสตร์แห่งชาติญี่ปุ่น ใช้กล้องโทรทรรศน์อะคาดาม่าขนาดใหญ่มิลลิเมตรต่อมิลลิเมตร ถ่ายภาพอัตราการก่อตัวของดาว การค้นพบนี้เผยแพร่เมื่อปี 2018 จะช่วยให้นักวิจัยในอนาคตเข้าใจถึงการก่อตัวของกาแล็กซี่ มีน้ำมันและก๊าซบนดวงจันทร์ของดาวเสาร์ในปี 2017 ยานอวกาศแคสซินีของนาซาพบหลักฐานว่าไททัน ซึ่งเป็นดวงจันทร์ที่ใหญ่ที่สุดของดาวเสาร์ มีก๊าซมีเทน อีเทน และสารอินทรีย์อื่นๆจำนวนมาก ที่เกิดจากสารประกอบที่ประกอบด้วยคาร์บอนบนพื้นผิวของมัน ผลการวิจัยชี้เห็นว่าจำนวนของคาร์บอนเหลวในทะเลสาบที่อุดมด้วยพลังงานแห่งหนึ่งมีมากกว่าปริมาณสำรองน้ำมันและก๊าซทั้งหมดของโลกรวมกันเสียอีก ใครสนใจจะไปเป็นเศรษฐีดาวน้ำมันกันไหมเอ่ย ดาวพฤหัสบดีมีดวงจันทร์เป็นบริวารของตัวเองถึง 79 ดวง ในปี 2017 สกอตต์ เชปพาร์ดแห่งสถาบันวิทยาศาสตร์คาร์เนกีได้ทำการศึกษาสอดส่องดาวพฤหัสบดีตามปกติ แต่เมื่อเขาและทีมของเขาใช้กล้องโทรทรรศน์วิกเตอร์ บลังโกในชิลี เพื่อดูรอบๆดาวพฤหัสบดี พวกเขาพบดวงจันทร์ดวงใหม่ของพฤหัสบดีถึง 12 ดวง นั่นทำให้ดาวเคราะห์ยักษ์ดวงนี้มีดวงจันทร์บริวารของมันรวมทั้งหมด 79 ดวง
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, bitch, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time.